วิธีถนอมอาหารแบบโบราณ บักขามหวานเด้อนี่ นึ่งไว้ถ้าบ่ายข้าว ปอกแล้วก็นึ่ง คันนึ่งสุก นึ่งโดน นึ่งดีนั่น ในมันก็สุกนำ ในมันก็กินได้ แกะเปลือกออกกินได้คือกัน ในมันนั่น คันนึ่งสุก นึ่งดี จะนึ่ง แล้วก็ใส่กล่องไว้ กินกับข้าว เมนูอาหารของผู้เฒ่า ยามบ่มีแนวกินก็สิได้จกออกมาบ่ายข้าว <laughs> เบิ่ง นึ่งมะขามหวานจ้า ดีอย่างก็คือเก็บได้ดน แล้วก็บ่มีมอดมีแมงเจาะพร้อม คันเฮานึ่งโดน นึ่งให้มันสุก นึ่งโดนๆ ให้ในมันสุกพร้อม ในมันก็กินได้นะคะ ในมันก็สุกโดยที่บ่ต้องเอาไปคั่วอีก ก็สามารถกินได้จ้ะ ถนอมอาหารสามารถกินได้นานๆ นึ่งมะขามจ้า